ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับนะ วันนี้ก็มาพบกับผมทางช่องทุ่งหนองตะงูนะครับกับวัน ที่อากาศ ครึ้มๆนะฝนเตรียมจะลงอีกแล้วนะครับนะ ก็พอดีได้ยินเสียงรถเกี่ยว อยู่ไม่ไกลไม่ไกลบ้านผมนะ เอามา2ตัวเลยนะของปานเจริญนะ ของเสียโดด นะครับ2ตัวเลยคล่องมากเลยครับ นาอยู่ประมาณสัก5ไร่ครับนาแปลงเนี่ยครับผม นะ ว่า ขับคล่องดี นะก็เลยเดี๋ยวจะพามาชมกันนะ มาแล้ว ข้าวค่อนข้างจะโดนลมนะครับเมื่อคืนเนี้ย โอนเอ็นหน่อย นะแต่คนนี้ขับคล่อง น้ำไม่ลมเท่าไหร่แล้วครับ2ตัวเลยนะนา5ไร่เนี่ย นี่ตัวกระจายฟางนะครับนะ เพราะว่าหน้านี้ยังไงก็ต้องกระจายฟาง ไม่งั้นนะจุดไม่ไหม้แน่ ข้าวก็พอได้ครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 80-90 ตัน ต่อไร่นะ ได้เลยโน่นนะ2ตัวนะครับ2ตัวกับนา5ไร่ งานไม่ใหญ่ลัก แต่ใจลูกพี่ถึง เพราะว่ารถเกี่ยวเนี่ยเขาว่าเขาไปเกี่ยวมา ไปเกี่ยวที่ แปลงก่อนหน้านี้มา ว่า20 ไร่ ก็กลัวจะไม่ทันฟ้าทันฝนเนาะก็เลยต้องเอาไป2ตัวเลยมาแปลงนี้ก็เลยหอบกันมาหมดเลยครับ เนี่ยเพราะว่าเป็นทางกลับบ้านอยู่แล้ว นะ โน่นนะครับ คนขับดี ดูแล้วนะ ใช้ได้เลยขับรถ <coughs> ราคาก็ดีด้วยครับข้าวช่วงนี้ เจ้าของนายืนไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่นะ คนขับนี่น่าจะอายุ16-17 รถเกี่ยวปานเจริญนะ เก็บเกี่ยวรวงทอง ดูความคล่องดูความคล่องนะของคนขับนะ บวกกับสมรรถนะของรถนะครับนะ ละอองกระเด็นมาหาเราเลยนะละออง แรงปัดเลยกระจายมาหาเราเลยของเราเลย แรงปัดฟาง เราเขียนว่าตัวตนของคนจริงนะที่ท้ายรถนะท้ายอุ้มนะ ท้ายอุ้มท้ายอุ้ม นี่คล่องมากเข้าโค้งเลี้ยวเลย ไม่รอแล้ว เพราะว่านู่นครับนู่นเบื้องบนมาแล้วนะผู้รับเหมารายใหญ่นะ ราคาจะดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับข้างบนนี่เลยครับเนี่ยมืดตึ๊บนี่แหละผู้รับเหมารายใหญ่ เห็นชาวไร่ชาวนาเขาได้ราคาดีเนาะก็ดีใจกับเขานะครับเนาะเพราะว่า อาชีพเกษตรกร นะ ก็เป็นอาชีพหลักของ คนไทยเรานะครับเนาะ ถ้าผลผลิตไม่ดีอ่ะ การขับเคลื่อนประเทศชาติเศรษฐกิจประเทศชาติมันจะไป ดีได้ยังไง ถ้าราคาผลผลิตไม่ว่าจะเป็นถั่วมันข้าวนะ ข้าวโพดเนี่ยถ้าราคาดีนี่การจับจ่ายใช้สอยนี่ชาวไร่ชาวนาเขาไม่กลัวแล้วครับเขาเหนื่อยขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องกินต้องใช้อ่ะ เขาก็ต้องกินให้สมกับที่ว่าเขาได้เหน็ดได้เหนื่อยมาแต่ก็ขอให้ราคาผลผลิตมันดีหน่อย ไม่ใช่ว่าโอ้โหถูกจัดมันก็ไม่ไหวครับอยู่ไม่ได้ปุ๋ยขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ โอ้ แหมขนาดดันขนาดนี้ยังไม่มีสะอึกเลยครับเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นดันต้นข้าวมาเลยนะ ตอนแรกนึกว่าจะเคี้ยวไม่ทันโอ้โหไม่มีปัญหาเลยครับเนี่ย ดู แน่นอนนะ อย่างนี้เขาเรียกแพ็คคู่นะ แพ็คคู่สู้5 ไร่ ปานเจริญนะ เลี้ยวม้วนเดียวเลยครับเนี่ย คันนี้นะเลี้ยวม้วนเดียวเลยได้รอบเลย สอยยาวๆนะ เลี้ยวทีเดียวเลย ครับถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำ YouTube ของพวกเราชาว YouTube ทุกคนนะครับเนาะ เจอของใครก็กดไปครับ เข้าไปชมดูติดตามเขาดู สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วครับผมเพราะว่าลมกำลังมาแล้วตอนนี้นะ ลมฟ้าลมฝนมาแล้ว ขออภัยด้วยนะกล้องสั่นไปนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้เอาไม้มา พอดีผ่านมาเจอ แบบ ฉับไว แต่ไม่คิดว่าเขาจะนา5 ไร่นี่ เขาจะใช้รถเกี่ยวถึง2 ตัวนะ สาเหตุก็คือฝนฟ้านั่นแหละครับผม ครับถ้ายังไงก็ คลิปนี้ก็ จะขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปค่อยทำให้พวกเราได้รับชมกันอีกนะครับนะ สวัสดีครับ